อาสาฬหบูชาแปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนแปดในวันดังกล่าวนี้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นวันที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตร สอง หลังจากฟังธรรมจักกัปปวัตตนสูตรจบแล้วโกณฑัญญพราหมณ์ได้ดวงตาเห็นธรรมและทูลขออุปสมบทท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนาของเรา สาม เกิดพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ครบบริบูรณ์ดังนั้นเมื่อวันอาสาฬหบูชาเวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งพุทธศาสนิกชนควรทำการบูชาด้วยการบูชา หนึ่ง อามิสบูชาคือการบูชาด้วยวัตถุเช่นบูชาพระรัตนตรัยด้วยการเวียนเทียนที่วัดเป็นต้น สอง ปฏิบัติบูชาบูชาด้วยการน้อมนำเอาพระธรรมคำสอนมาประพฤติปฏิบัติให้เกิดเป็นคุณงามความดีในชีวิตประจำวันใครทำได้อย่างนี้ถือว่าเป็นการบูชาที่ถูกต้องคมธรรมประจำวันนี้ก็คือการบูชาด้วยการลงมือปฏิบัติธรรมคือการบูชาที่เลิศล้ำที่สุด